สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับลุงจงครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนครับ อยู่ ข้างๆรั้วบ้านนี้นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูดอกไม้นะครับ ดอกไม้ที่สวยๆนะครับ ทุกคนว่าสวยแน่นอนนะครับ ดอกนี้นะครับ ดอกชบาเนี่ยครับ แต่มีคุณสมบัติรักษาโรคได้นะครับ แต่ละท้องถิ่นอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นภาคเหนือเขาเรียกว่าไหมแดงนะครับภาคใต้เขาจะเรียกว่าบาเฉยๆ <laughs> ปัตตานีก็เรียกว่าชุมเบาอย่างเงี้ยครับ ต้นกำเนิดในประเทศจีนนะครับ อินเดียหรือว่าหมู่เกาะฮาวายนะครับ แต่เป็นไม้ประจำชาติของประเทศมาเลเซีย จาเมกา แล้วก็เกาะฮาวายนะครับ สามประเทศนี้เอาไปเป็นไม้ดอกไม้ประจำชาตินะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะเอาทัดหูนะครับ เหมือนกับเงาะป่านะครับใครดูละครเงาะป่าก็น่าจะเห็นนะครับ ชอบสีแดงๆนะครับ ซึ่งมันมีสรรพคุณรักษาโรค ได้ หลายโรคเหมือนกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะของเขาก่อนนะครับ เป็นไม้พุ่มขนาดกลางนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ พอที่จะ เด็ดเด็ดได้นะครับ นะครับ ใบก็เป็นรอยหยักๆอยู่ที่ขอบใบนะครับ ใบก็มีสีเขียวเข้มนะครับ สีเขียวเข้มแล้วก็ ขอบใบเป็นหยักๆนะครับ แล้วก็มี เมือกเมือกเหนียวๆนะครับ เวลาเราขยี้ขยี้ใบนะครับ ส่วนดอกก็จะมีอยู่ ห้าถึงหก กลีบนะครับ มีเกสรยื่นออกตรงกลางดอกนะครับ นี่คือดอกชบานะครับ และมีหลายสีนะครับ ก็มีสีเหลืองก็มีสีขาวก็มีสีม่วงก็มีสีชมพูก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณกันเลยนะครับ ว่ามีสรรพคุณอะไรบ้างนะครับ หนึ่งก็คือ ช่วยฟอกโลหิตนะครับ เห็นไหมครับ มีสรรพคุณละหนึ่งช่วยฟอกโลหิตนะครับสองช่วยดับร้อนในร่างกายนะครับ แก้ไข้แก้กระหายนะครับ โดยใช้ดอกชบาสี่ใบนะครับ สี่ดอกเอ้ยสี่ใบไม่ใช่สี่ดอกนะครับสี่สี่กลีบนะครับนำมาแช่น้ำต้มสุก แล้วก็ ดื่มนะครับ สรรพคุณที่สองนะครับ ช่วยแก้ประจำเดือนไม่มาสม่ำเสมอหรือมาไม่ปกตินะครับ มีฤดูขาวด้วยนะครับ โดยการใช้ดอกชบาสดนะประมาณสี่ดอกนะอันนี้สี่ดอกนะครับนำมาตำให้ละเอียดแล้วก็ กินตอนท้องว่างในในในตอนเช้าติดต่อกันประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ หรือจะนำดอกชบามาตากแห้งในที่ร่มนะครับ ตากในที่ร่มนะครับห้ามตากแดดนะครับ แล้วนำมาบดเป็นผง กินครั้งละหนึ่งช้อนชานะครับติดต่อกันหนึ่งอาทิตย์ก็จะเห็นผลนะครับนี่คือประโยชน์ของดอกมันนะครับ ส่วนใบก็มีประโยชน์นะครับสามารถช่วยรักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้นะครับโดยการใช้ใบชบานะครับ ใบชบานำมาตำให้แหลกนะครับ แล้วนำมาฟอกบริเวณที่เป็นแผลไฟไหม้นะครับจะช่วยรักษาแผลได้นะครับ เปลือกก็มีสรรพคุณได้เหมือนกันนะครับเปลือกนะครับเปลือกต้นชบาสามารถใช้รักษาโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อราได้เหมือนกันนะครับ รากก็ได้ครับรากสดๆของชบานะครับ ชบาขาวหรือชบาแดงนะครับนำมาตำละเอียดใช้ฟอกฝีได้นะครับ ฟอกตรงที่เป็นฝีนะครับ ช่วยแก้อาการฟกช้ำบวม โดยการใช้รากสดของชบานะครับ พันธุ์สีขาวและพันธุ์สีแดงนะครับนำมาตำให้ละเอียดใช้ฟอกแก้บริเวณที่ฟกช้ำได้นะครับ นี่ก็คือประโยชน์ของดอกชบาต้นชบานะครับไม่ใช่ว่า จะ ใช้ได้เฉพาะประดับอย่างเดียวนะครับยังรักษาโรคได้ด้วยนะครับ นี่ครับเล็กๆน้อยๆนะครับ จากลุงจงนะครับวันนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ